ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็ได้นำเอา สูตรเก่าสูตรเดิมนะครับที่เดินดีมานะครับงวดที่แล้วก็เข้ามาที่ แปดสามนะครับก็เข้าเลขตัวเก่าตัวเดิมนะครับก็ งวดก่อนนู้นก็เข้ามาแปดสามก็เป็นบนเนาะ งวดที่แล้วมาก็แปดสามก็เป็นล่างนะครับเข้าเลขตัวเดียวกันนะครับ วันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือจะหลุดนะครับ ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ครับก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมคำเตือนนะครับสูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้ท่านสมาชิกและท่านที่ ติดตามช่องของเราก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับว่าสูตรเราจะหลุดนะหรือจะเดินต่อนะครับก็มาดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ ครับก็ผมก็ นำมาก็ งวดที่เก้าหนึ่งเก้านะครับเก้าหนึ่งเก้าล่างห้าแปดนะครับก็ การคำนวณเราก็ได้มาดังนี้นะครับเราก็ได้มาที่สองศูนย์หนึ่งนะครับด้านนี้เราได้สามสี่ห้าหกนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ หกสี่สองนะครับล่างศูนย์เก้าเราเข้าที่สี่สองนะครับเข้าที่สี่สองบนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราก็ เลขที่ออกมาคือศูนย์หนึ่งสองล่างศูนย์หกเราเข้าที่หนึ่งสองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาเลขที่ออกมาหนึ่งเก้าหกล่างศูนย์สองนะครับเราเข้าที่เก้าหกนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็ เราก็ได้มาแปดหกเจ็ดนะครับด้านนี้เราได้มาเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับก็ เลขที่ออกมาคือแปดศูนย์เจ็ดล่างเก้าสองนะครับเราเข้าที่ศูนย์เจ็ดนะครับ ยังเดินดีนะครับสูตรของเราก็ยังไม่หลุดนะครับวันนี้ก็เข้ามาที่ สี่เจ็ดหนึ่งนะครับล่างหกหนึ่งเราเข้า ที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หกหนึ่งนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ วันนี้ก็ เลขที่ออกมาก็ สี่ศูนย์ห้าล่างห้าสามนะครับเราเข้าที่ห้าสามเข้าที่ลึกล่างนะครับเดินได้ทั้งบนและล่างนะครับก็ นี่ก็เข้ามาที่เลขที่ออกมานะครับก็ห้าเก้าสี่ล่างหนึ่งสี่เราเข้าที่หนึ่งสี่นะครับ ครับต่อมาก็ นะครับ เลขที่ออกมาห้าเก้าสี่ล่างหนึ่งสี่แล้วก็ต่อมาก็เลขที่ออกมาคือ แปดสามนะครับ ห้าแปดสามล่างสี่สองนะครับเราเข้าที่แปดสามนะครับ ยังเดินดีนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไป คิดแล้วก็ เอาไปเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ ครับงวดที่แล้วนะครับ เลขที่ออกมาห้าแปดสามล่างสี่สองนะครับเราก็ การคำนวณนะครับก็ หลักหน่วยบนหน่วยล่างนะครับเราบวกกันนะครับก็สามบวกสองนะครับได้เท่ากับห้านะครับ ห้ามาบวกสี่นะครับห้าบวกสี่นะครับเราก็ได้เก้านะครับเก้าบวกแปดคงที่เราก็ได้เจ็ดนะครับ นับเพิ่มแต้มเป็นแปดนะครับ ด้านนี้นะครับเจ็ดนะครับบวกสามนะครับเราได้ศูนย์กับหนึ่งนับต่อสองกับสามนะครับตัวเลขที่ออกมาสาม สาม สองล่างแปด สามนะครับตัวเลขที่ออกมาคือแปด สามนะครับ เรามาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ก็สาม สาม สองล่างแปด สามนะครับ เราก็ สองบวกสามนะครับสองบวกสามนะครับได้ห้านะครับ ห้ามาบวกแปดนะครับบวกแปดคงอ่าหลัก สิบล่างนะครับเราก็ได้มาที่สาม หนึ่ง สองนะครับ นี่ก็สามบวกหนึ่งนะครับเราก็ได้สี่กับห้านับเพิ่มแต้มหกกับเจ็ดนะครับ เราก็จับคู่กันก็ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ ยังไม่พลาดนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับได้นำมาให้ ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ การจับคู่ของเรานะครับผมก็ได้จับเอาไว้นะครับ เลขของเราก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับก็ไม่แน่เนาะก็เอาไปพิจารณาดูก่อนนะครับเผื่อเข้าเผื่อถูกใจนะครับ ครับจับคู่ออกมานะครับเราก็ได้มาที่สอง เจ็ด สอง หก และสอง ห้านะครับ หนึ่งมาก็หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง ห้านะครับถ้าสามมาก็สาม เจ็ด สาม หก สาม ห้านะครับ สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่นั่นนี้เรากันเอาไว้นะครับกันเอาไว้ ตัวเลข เราเน้นๆก็คือ หกชุดบนนะครับ หกชุดด้านบนนะครับในกรอบนะครับน่าจะนะก็ลองเอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ เผื่อชอบนะครับตามสถิติมาก็ เดินมาก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับก็ให้ท่านได้เอาไป พิจารณาดูเนาะ นี่ก็เข้าที่ สี่สองนะครับนี่ก็เข้าที่หนึ่งสองนะครับนี่ก็เข้าที่เก้าหกนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์เจ็ดอันนี้ก็เข้ามาที่หกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ยังเดินดีนะครับ นี่ก็เป็นงวดที่นะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับก็น่าติดตามนะครับก็ลองลองเอาไปดูนะเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบเนาะ ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เผื่อชอบก็จัดเนาะไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยแต่เราก็เน้นๆออกมาก็น่าจะนะ หกชุดบนนะครับด้านบนนะครับในกรอบน่าจะมานะครับก็ลองเอาไปพิจารณานะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ